เราอยู่ไหน
บ้าน
บ้านเรา
ใช่เหรอ
เราดังไง
บ้านไม่ใช่บ้านเราพี่
มึงนั่งกันซะเบียดเสียดกันเลยนะ
อยู่บ้าน my mate nate ไปอยู่กันดิครับหมีครับผม
สวัสดีค่ะ
บ้านเนทปุ่มอะไรมันเยอะแยะหมดเลยวะ
คืออะไร
แต่ขโมยอ่ะ
เหรอการขโมยปุ่มเนี้ยนะ
เข้าใจป่ะขโมยมาปุ๊บมันจะเปิดไฟมันกดผิดมันไปโดนนี่ปุ๊บสัญญาณมันจะดัง
ขโมยจะเปิดปุ่มนี้
จะกดไฟ
สัญญาณจะดัง
จะกดผิดไปโดนปุ่มนี้ปุ๊บ
ตาย
สัญญาณจะดังเนทจะตื่นมาจับโจร
มึงไม่น่าเป็นขโมย
หมีสามารถพาทัวร์มุมไหนได้ไหม
มุมนี้ก่อนเลยนะปะ
นี่มุมนี้มุมหากิน
มุมหากินค่ะ
คือใครเข้ามาเดี๋ยวจะเห็นทุกคนที่มาเดี๋ยวจะรู้แหละเฮ้ยพี่บอกให้มันมีคลิปหนึ่งปอน
ไหนพี่
เราเคยขโมยโล่นี้มา
เวอร์จริงเหรอ
หมีไม่เคยเห็นมามันดูดิ
ทำชีวิตมันเป็นชีวิตของคุณเองทำตัวให้ดีที่สุดและช่างคนอื่นมันไม่สำคัญในการทำช่อง YouTube
พี่ โล่มาเลย ให้ยีเราไปเลย
ถ้าคุณเฟก
ไปแล้ว
คนจะรู้
เราได้โล่นี้มาแล้ว
ก็ได้
เราเอาไปแล้ว
เจ๋งอ่ะแล้วทำไมมาอยู่เนี่ย
เอามาคืน
แล้วเดี๋ยวเนทรู้ตัว
ต่อไปไปห้องที่สำคัญที่สุดในบ้าน ถ้าไม่มีห้องนี้นี่ตาย
เฮ้ย
โอ้โห
ห้องทำเงินห้องทำเงิน
ห้องน้ำ
ตายเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาอยู่อะไรในนี้
อ้าวขี้อยู่
ไม่ใช่แล้วออกมา
ที่บ้านใครเนี่ย
นี่บ้านใครเนี่ย
มาตอนไหนเนี่ย
บ้านพี่ยีนนู่นน่ะ
เน้นไม่อยู่ไปมียีน
ไม่ใช่
เอาแล้ว
ไม่ใช่แล้วออกมาออกมา
ห้องต่อไป
ห้องต่อไป นี่เลยออฟฟิศก็ที่สำคัญในออฟฟิศนี้นะคะ คือบอร์ดนี้
เนทอยู่กับตั้งแล้วก็เนท
นี่แม่งไปห้องนี้แล้ว
เฮ้ย
ห้องนี้อะไรเนี่ย
ห้องนี้แล้ว
เฮ้ย
มือบนตีมืออันนี้คือห้องเก็บอุปกรณ์กล้องนะคะ แล้วก็สต็อกของแบบ
เจอแล้วแอร์
จะได้
เดี๋ยว
หมวกเบฟ
นี่แพง
เที่ยงแพงอ่ะนี่ จะแพงที่
ตอนแรกเท่าไหร่
200
เดี๋ยวปุ๊บ
7,500
โอ้โห
พอนี้ตัวเดียวเลย
เฮ้ยมีต้องหูมีต้องหู
อ๋อ
ต้องหู
อุ้ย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 มึงจะบ้าเหรออุ้ยมันเจ็บนะเนี่ยมึงลองก่อนดิ
กูไม่ทำมึงเจ็บหรอก
โอ้โห
ทำไมเฮ้ยมีต้องหูเฮ้ย
เวอร์
เฮ้ยมีต้องหูด้วยนี่ต้องหูต้องหู
เมื่อกี้ลองใหม่เหรอ
ต้องหูต้องหู
อ๋อเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยกูไม่ทำมึงเจ็บหรอกโอ้โห
มาพี่ห้องต่อไปพี่แอร์
ห้องครัว
นะเล่นคนเดียวก็ได้ด้วย
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวขโมยเสื้อยังไม่พอ ขโมยกินสตรอเบอรี่อีก คือคนจากช่องนี้นี่ชอบขโมยของอะดูสิ
เยอะจังเลย
แว่นใคร
ฮะ
นี่แว่นใคร
แว่นเราซื้อมาอ๋อแว่นเนส
เนี่ยเดี๋ยวหมวกใคร
หมวกเราอ๋อหมวกเนส
เสื้อใคร
เสื้อเนสเสื้อเรา
โจรไปดูโจร
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยใครอ่ะ
กูเองเฮ้ยโอ้โหมันโจรมึงคงไม่อยู่ให้มึงเผาหรอกไอ้สัส
โตอนนี้มันอยู่ส่วนของครัวของหมีตอนหมีกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้
กำลังเตรียมอุปกรณ์ค่ะ
เตรียมอุปกรณ์คือเดินทำไมเนี่ย
เตรียมอุปกรณ์มาทำสมูทตี้
คือวันเนี้ยเรามีทำสมูทตี้ของช่องหมี
ชื่อแบบน่ากินอ่ะเหมือนตลาดรถไฟอ่ะ ไอ้ Smoothie Challenge อ่ะมันจะมีกันคนละแก้ว
คนละแก้ว
ใช่มันเข้าใจผิดว่าอะไรนะ
กูเพียงมีแก้วเดียวช่วยไปปรุง
โอ้ตายแล้ว
มีคนละแก้ว
คนละแก้วก็คือมึงจับได้แล้วก็ใส่ของตัวเองไปมึงจับได้หัวหอมใส่หัวหอมมึงจับได้กะปิจับใส่กะปิ
คืออะไรแผนหมีก็คืออ่ะคนละจิ๊กจิ๊กจิ๊กให้ความน่ารักเสร็จปุ๊บอุ้ยเนี่ยมันเหลือเอาอะไรดีอ่ะ หมีมีฉลากอีกชุดหนึ่ง
ฉลากแรกอะเซตแรกอะเราจับมาปรุงของสมูทตี้เราเองแต่ว่าพอเราทำไปแล้วใช่ไหมมันเหลือเยอะ เราก็อาจจะต้องจับ
เทรวมแม่งเลย
รวมแม่งเลย
เทรวมแล้วหาคนกินไหม
ไม่ต้องหาคนกิน
จับฉลาก
จับฉลากหาคนกินดีกว่า ครับผมเราล็อกฉลากสมูทตี้ไปแล้วตอนนี้ออกมาซื้อของที่เซเว่นนะ
ถ้าเกิดใครอยากจะรู้นะคะว่าพีเอสจะโดนแกล้งยังไงบ้าง ไปดูเบื้องหลังที่ช่อง The Snack นะเขาทำเบื้องหลังเอาไว้แล้ว
แล้วถ้าอยากดูคลิปที่พี่เอสโดนแกล้งนะครับผมเดี๋ยวไปดูที่ช่อง Wannabe Mee เลยนะครับเราไปหาพี่แอร์ต่อครับตอนนี้เราแอบหนีมาครับ มาเตรียม นี่พี่แอร์ของ challenge
ส่วนเดียวยังไม่ใช่ทั้งหมด
มีผักปะเนี่ย
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับลูกหมี Wannabe Mee นะคะ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พวกเรา
ตกใจ
ยืนด้วยกันเดี๋ยวจะได้เห็นพวกเราด้วย
เอาออกอีกนิดนึงได้ไหมทั้งนั้นอ่ะมันแย่จริงมันไม่หมดหรอกไงก็หมดสาบานเลย
รวมแม่งเลย
อันนี้มันยากสุดอยู่แล้วมันเก็บที่ไม่ได้มันที่สุดไง
ช่วยแต่ไม่ทำใจนะโอเคเอาแล้วพี่
นี่ The Snack Director ขอเสนอ น้ำปั่นรวมของ The Snack และช่องหมี
รวมแม่งเลย
มึงต้องกั้นใจต่อไป
หมดหมด
เฮ้ย
โอ้เอสยังไม่ทันเข้าเลยเอส
เอส สูงสูง เอส
แล้วทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนของเรา
นี่มันเลวร้ายมากเลยอ่ะกูมาทำอะไรอยู่วะเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอ้วกใช่ไหมกินมึงอ่ะไอ้ขี้อันนี้จริงขี้เลยอ่ะมันกินขี้เลยอ่ะ
มึงเคยกินขี้เหรอ
เดือ
แต่มึงไม่ได้อ้วกมึงแค่เอาในออกมาเฉย
กูกินเข้าไปแล้วนิดนึงแต่กินเข้าไปจริงๆ
คือฉลากที่เราทำไว้
เอสมาดูเอสมาดิ เอส เอส
เอสดมอย่าดมไหมครับ
พี่เอส
มีอะไรพูดกับเอสครับผม
มีอะไรอ่ะ
อันนี้เอสครับผม
เอสรู้ว่าก็โดนเมื่อกี้ไง
อันนี้เอสครับผม
ก็โดน
นี่เอสครับผม
โอ๊ยแอสอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย พี่บอกคนอื่นบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ยหมีแกล้งเราเว้ยเพื่อน
เฮ้ยเราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอม
เฮ้ยโอเคครับผมเป็นไงเอสดวงมือล้วนๆ
เรามาแกล้งหมีใช่ไหมวันนี้
เราแกล้งหมีสะใจปะล่ะ
สะใจปะ
ขำจนปวดกรามอ่ะแต่ถ้าอยากรู้ว่าทำไมเอสถึงเป็นแบบนี้นะครับไปดูเลยช่องที่ช่องอะไร
ช่อง Wannabe Mee
ใช่ครับพวกเรามีการแข่งขัน challenge ชื่อว่า challenge นะ
Smoothie Challenge
ครับผมเข้าไปดูด้วยเลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์แล้วที่สำคัญนะอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องหมีแล้วก็ช่อง The Snack ครับผม
แล้วก็อย่าลืมแฟนเพจนะครับ The Snack ครับตรงนี้เลยครับผม
ครับผมเสื้อ The Snack ก็สามารถสั่งได้เราจะขึ้นไว้ใต้ description ข้างล่างนี้นะครับผมแล้วครั้งหน้าอยากให้เราไปร่วม collab ถ่ายคลิปร่วมกับใครหรือจะไปแกล้งใครอีกบอกพวกเรามาเราวางแผนแกล้งคนเก่ง
เราจะไปแกล้งช่องอื่น โดนแน่พูดเลยว่าโดนแน่
บอกเลย
ปีนี้ปีไก่ไก่ทองของกูพูดเลย
อยากรู้ว่าเอ็ดโดนอะไรมาไปดูช่องหมี
ไก่ทองเข้าใจว่าไก่ทองอ่ะ
โอเคเราไปนี้เราเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ปีเหี้ย
ปิดรายการก่อนสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ